สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดีค่ะน้องแหม่ม
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านและสวัสดีพี่นัทด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่หมู่บ้านชะอมนะคะตำบลหนองระเวียงอำเภอเมืองโคราชบ้านเองนะคะ
ใช่ครับเดี๋ยวบอกกันท่านผู้ชมก่อนนะครับวันนี้นะครับเราตั้งใจนะครับนำเสนอนะครับบ้านนะครับพร้อมที่ดินนะครับสวยๆนะครับในบรรยากาศนะครับยามหกโมง
ใช่ค่ะ <laughs> อันนี้ตั้งใจนำเสนอเพราะว่า
ตั้งใจครับเพราะว่าอยาก จะให้ท่านผู้ชมได้รับรู้นะครับว่าช่วงเวลานี้เวลากลางคืนเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างสำหรับบ้านหลังนี้ครับ
ใช่ ค่ะ ถูกต้องค่ะ เราจะได้รู้ว่าเปลี่ยวไหมนะคะแล้วก็น่ากลัวหรือเปล่านะคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะคุณผู้ชมจะตั้งอยู่ที่บ้านชะอมนะคะตำบลหนองระเวียงอำเภอเมืองโคราชหรือว่านครราชสีมานะคะคุณผู้ชมเป็นบ้านสองชั้นนะคะที่ดิน ห้าสิบเก้าจุดหนึ่งศูนย์ ตารางวาบ้านหลังใหญ่พื้นที่ใช้สอยกว้างขวางมากๆเลยนะคะด้านนี้นะคะเขาก็จะเป็นพื้นปูกระเบื้องเรียบร้อยแล้วอย่างสวยงามแล้วก็สูงกว่าระดับถนนหลักของชุมชนด้วยนะคะ
ใช่ครับผมนี่ตรงที่น้องแหม่มเดินอยู่นี่คือโรงจอดรถของตัวบ้านใช่ไหมคะโอ้โหกว้างขวางเลยน้องแหม่ม
ใช่ค่ะ ถูกต้องนี่โรงจอดรถแบบกว้างมากๆเลยแล้วก็จอดได้หลายคันด้วยนะคะเนี่ยด้านหน้าจอดได้ด้านนี้ก็จอดได้นะคะคุณผู้ชมหลายคันด้านหน้าอาจจะเป็นมุมสันทนาการของครอบครัวก็ได้นะคะนี่ค่ะเขาก็จะเป็นประตูเลื่อนแบบนี้อันนี้เดี๋ยวปิด ประมาณนี้อันนี้คือประตูหน้าบ้านนะคะคุณผู้ชมค่ะฝั่งด้านขวามือนะคะเขาก็จะเป็นจัดสวนไว้ให้เรียบร้อยนี่ไงคะพี่นัท
ติดแล้วค่ะ
ใช่โซลาร์เซลล์ใช่ไหมคะติดเรียบร้อยก็คือพื้นที่สวนอยู่ด้านขวามือนะคะมีจัดสวนไว้แล้วบางส่วนนะคะคุณผู้ชมด้านนี้เขาก็ปูพื้นกระเบื้องอย่างสวยงาม
โซลาร์เซลล์นะครับว้า นี่ดูนะครับน้องแหม่มครับก็คือให้ความอบอุ่นนะครับในตัวบ้านนะครับตัวบ้านเนี่ย ทาสีขาวนะครับแบบว่าสว่างไสวเชียวน้องแหม่มสวยงามมากๆเลย
ใช่ค่ะ ถูกต้องสีสวยสว่างตา
แล้วก็เนี่ยครับน้องจีน้องแหม่มพาไปรับชมนั่นคือสวนสวยๆนะครับเป็นสวนหย่อมนะครับผมทางท่านเจ้าของนะครับจัดมาให้นะครับมีความสบายตานะครับ
ค่ะ
แล้วก็ได้ความสบายใจด้วยนะคะ
ค่ะ
เป็นเสมือนว่าอบอุ่นในครอบครัวใช่ไหมครับน้องแหม่ม
ใช่แล้วด้านนี้จะเป็นด้านหน้าบ้านแล้วเขาก็จะมี เขาจะมีด้านข้างนะคะซ้ายมือเนี่ยเป็นพื้นที่เหลือนะคะคุณผู้ชมสำหรับที่เราสามารถเดินไปด้านหลังบ้านได้ด้วย นะคะเหลือก็ประมาณเมตรหนึ่งนะคะบวกลบเลยเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปด้านหลังแต่ว่าเราไม่ได้เปิดไฟจากข้างในบ้านนะคะพี่นัทแต่เดี๋ยวเราค่อยไปเปิดก็ได้ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นเทปูนเรียบร้อยด้านข้างเราอาจจะวางกระถางต้นไม้นะคะเนี่ยค่ะมีรางน้ำใช่ไหมคะพี่นัทรางน้ำตรงนี้เรียบร้อยพื้นต่างระดับนะคะจะเป็นชั้นล่างตรงนี้แล้วก็ขึ้นมาชั้นบนคือเราอาจจะต่อเติมเป็นครัวนะคะหรือว่าทำเป็นซักล้างได้อยู่แล้วนะคะสำหรับตรงนี้
ใช่ค่ะ ใช่ครับโอ้โหสว่างเลยนะครับน้องแหม่มครับ
ใช่ค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นสวนนะคะพี่นัทขาเป็นสวนที่เจ้าของนะคะปลูกหญ้าไว้ให้เรียบร้อยแล้วนี่นะคะจัดสวนสะอาดสบายตาเรียบร้อยหญ้าก็กำลังเขียวเลยนะคะตอนนี้เป็นช่วงหน้าฝนด้วยสำหรับพื้นที่ตรงนี้นะคะคุณผู้ชมน้ำไม่ท่วมนะคะปลอดภัยนะคะจากน้ำท่วมเพราะว่าอะไรน้ำไม่ท่วมคือพื้นที่จะเป็นพื้นที่สูงนะคะและที่สำคัญนะคะคุณผู้ชมช่วงนี้จริงๆจะเป็นช่วงน้ำท่วมของหลายๆจังหวัดนะคะแล้วก็โซนโคราชเนี่ยปกติช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่น้ำเยอะนะคะแต่เรามาตอนนี้เรามาถ่ายคลิปให้คุณผู้ชมได้รับชมก็เห็นสภาพพร้อมๆกันเลยว่าไม่มีน้ำท่วมนะคะเพราะถ้ามีเราก็จะลุยมานะคะ <laughs> คือ
ใช่ครับผม ใช่ครับโอ้โห น้องแหม่มพี่นัทชอบตรงนี้มากเลยนะคะท่านผู้ชมครับก็คือเป็นสวนสวยๆนะครับยามอ่ายามแบบว่าตอนกลางคืนนะครับพี่นัทนึกถึงการตั้งแคมป์นะครับที่เป็นฤดูกาลที่กำลังเข้ามาแล้วนะครับ
ใช่ ถูกต้องค่ะใกล้เข้าหน้าหนาวแล้ว
กับบ้าน สวยๆนะครับผมแบบนี้ทำเลดีแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับมารับปีใหม่นะครับด้วยกันนะครับโดยการจองบ้านหลังนี้นะครับน้องแหม่ม
อ่ะเดี๋ยวจะพา ใช่ค่ะ ใช่ค่ะตอนนี้เราถ่ายทำคลิปนี้ช่วงเดือนตุลาคมนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยว
ใช่ครับ
จะพาคุณผู้ชมเข้าไปภายในตัวบ้านกันดีกว่านะคะ
ได้ค่ะว้าวบ้านสว่างไสวเชียว
เราจะเข้าไปในตัวบ้านกันเลย สวยมากพี่ดาปิดประตูด้วยนะคะเดี๋ยวยุงเข้านะ
สวยมากเลย ได้ค่ะ
ตรงนี้นะคะเขาก็จะเป็นพื้นห้องโถงนะคะที่กว้างขวางสุดๆเลยใช้คำว่าสุดๆได้เปลืองมาก <laughs> เปลืองมากเลยเพราะว่ากว้างจริงๆนะคะ
<laughs> เนี่ยครับเนี่ยกว้างจริงๆนะครับจาก
เป็นห้องโถงกว้าง
อ่าจากหน้าบ้านเข้ามาเนี่ยได้ประตูกระจกนะครับบานใหญ่ๆแบบนี้ครับบานสวิงหน้าบ้านเนี่ย
ใช่แล้ว
อ่าบานบานเลื่อนโทษทีนะครับบานเลื่อนเนี่ยเข้ามาเนี่ยกว้างขวางมากๆเลยนะครับผมจากจุดที่น้องแมมยืนอยู่นะครับไปถึง
ใช่ค่ะ
ด้านในเนี่ยโอ้โห กว้างขวางจริงๆนะครับแล้วก็มีเคาน์เตอร์บาร์นะครับหน้าสไตล์แบบอ่าญี่ปุ่นน่ารักน่ารักนะครับไว้กินนะครับ
ใช่ เป็น ใช่แล้ว
น้ำผลไม้ซูชิอะไรพวกนี้เล็กๆน้อยๆครัวใช่ไหมตรงนี้เป็นครัวนะครับน้องแหม่มครับ
ใช่เป็นเคาน์เตอร์บาร์ด้านหลังเป็นครัวนะคะเป็นเคาน์เตอร์ครัว ใช่ค่ะเป็นพื้นที่สำหรับทำครัวแล้วนะคะเป็นครัวในบ้านแต่ว่าเมื่อกี้ที่เราออกไปข้างนอกก็จะเป็นครัวนอกบ้านถ้าเราจะต่อเติมก็ได้เป็นครัวไทยนะคะคุณผู้ชมตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าพื้นที่ห้องโถงที่กว้างมากๆโซฟาเลยค่ะคนละมุมเลยนะคะพี่นัท
ใช่ค่ะ
โซฟาคนละมุมทีวีนะคะถ้าเราไม่ได้ทำธุรกิจนะคะแต่ว่าสำหรับทำเลตรงนี้เขาสามารถทำธุรกิจ
ถูกต้องค่ะน้องแหม่มเพราะว่าติดถนนสายหลักแล้วก็อยู่ถนนสายที่
ค้าขายได้ด้วยนะคะ ใช่แล้ว
ชุมชนนะครับเดินทางแบบว่าไปมาหาสู่กันนะครับและที่สำคัญน้องแหม่มมีรถเมล์ผ่านหน้าบ้านเราด้ว่ย
ถูกต้อง ค่ะ ใช เป็นเป็นเอ่อมีรถรับส่งพนักงานด้วยนะคะพี่นัทรถเมล์เนี่ยต้องดูว่าเป็นสายอะไรนะคะเพราะว่าเขาเป็นชุมชนใหญ่เหมือนกันนะคะอันนี้ต้องลองมาดูนะคะแต่ไม่
ครับ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ตรงนี้ภายใน
ใช
ห้องน่อนชั้นล่างใช่ไหมคะ
ใช่อันนี้จะเป็นชั้นล่างค่ะคุณผู้ชมเป็นชั้นล่างเขาก็จะมี หนึ่งห้องนอนนะคะหนึ่งห้องนอนนะคะสำหรับชั้นล่างมีห้องนอนที่หนึ่งตรงนี้ห้องโถงใหญ่ห้องครัวนะคะคุณผู้ชมแล้วก็นี่ค่ะโอ้ป้ายแบบว่าแค่เห็นป้ายรู้สึกรวยขึ้นมาทันทีเลยตรงนี้จะเป็นป้ายพกยันโภคทรัพย์นะคะร่ำรวยมั่งคั่งมั่งมีร่ำรวยนะคะฝั่งด้านนี้จะเป็นห้องน้ำค่ะมีสองห้องน้ำอยู่ในตัวบ้านแบบสบายๆนะคะคุณผู้ชมห้องน้ำก็กว้างขวางมากๆเลยนี่ค่ะเป็นอาบน้ำนะคะแยกส่วนกันระหว่างเปียกและแห้งนะคะคุณผู้ชมค่ะอาบน้ำแบบสระผมได้แบบโล่งสบายมากๆเลยนะคะตรงนี้ก็จะเป็นอ่างนะคะกระจกสำหรับคุณผู้หญิงหรือว่าคุณผู้ชายก็ได้ค่ะโกนหนวดอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะคะอันนี้เป็นห้องน้ำที่หนึ่งแล้วก็มาห้องน้ำที่สองเหมือนกันเลยพื้นก็เป็นแบบกระเบื้องลายไม้กระเบื้องลายไม้นะคะแล้วก็นี่เป็นอาบน้ำตรงนี้ก็แยกส่วนกันนะคะคุณผู้ชมห้องน้ำมีสองห้องน้ำเลยนะคะใช้เขาเรียกว่าเป็นพื้นใช้เป็นส่วนกลางของบ้านเลยนะคะก็คือทำอยู่ในบริเวณเดียวกันตรงนี้เราก็ปูพื้นกระเบื้องลายไม้เช่นเดียวกันให้ความรู้สึกเป็นธรรมชาติมากๆเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมขึ้นไปชมข้างบนชั้นสองกันนะคะตรงนี้ประดับประดาด้วย ภาพวาดน่ารักน่ารักนะคะคุณผู้ชมตรงนี้เราก็เปิดไปข้างหลังได้นะคะเป็น ต่อสามารถต่อเติมได้หรือว่าที่แบบแจ้งคุณผู้ชมว่าเป็นซักล้างนะคะหรือว่าจะทำเป็นครัวไทยด้านนอกก็ได้นะคะนี่คือประตูที่เขาเปิดออกไปข้างนอกได้เราขึ้นไปชั้นสองของตัวบ้านกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวตามมาเลยนะคะ
ได้ค่ะ
อุ้ยสวยจังเลยนะคะประดับไว้อย่างสวยงามขึ้นไปชั้นสองของตัวบ้านกันนะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชมตรงนี้ก็จะเป็นห้องโถงแล้วนะคะห้องโถงใหญ่มากเป็นพื้นไม้
ว้าวใหญ่มากเลยน้องแหม่มคะ
ใช่แล้วเป็นพื้นไม้นะคะคุณผู้ชมแล้วก็มีมุมชมดวงดาวก่อน มองเห็นไหมเอ่ยเออตรงนี้
มี มีท่านเจ้าของนะครับทำแบบว่า
พระจันทร์
บานกระจกวงกลมไว้นะครับ
ใช่
ให้ชมดวงดาวนะครับสวยมากๆเลยน้องแหม่มคะเนี่ย
ออกแบบได้สวยมากๆเลย ใช่ค่ะ
เป็นสไตล์ของมินิมอลของแท้นะคะน้องแหม่ม
ใช่ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างนะคะชมวิวรับลมเย็นๆมีหน้าต่างฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้นะคะพื้นไม้นะคะสีออกเป็นไม้แดงนะคะไม้แท้นะคะคุณผู้ชมค่ะเป็นไม้แท้นี่คือห้องโถงนะคะ
ใหญ่มาก
ก็ จัดทีวี จัดทีวีมาไว้ตรงนี้ก็ได้เป็นแบบว่าอีกมุมหนึ่งของครอบครัวห้องนอนก็เป็นสองห้องนอนตรงนี้ค่ะมีห้องนอนเป็นห้องนอนไม้นะคะสบายๆห้องนอนกว้างมากเลยนะคะ
วางมากเพดานสูงนะครับผม
เพดานสูงมีหน้าต่างสองมุมนะคะคุณผู้ชมค่ะ
มีเปิดไฟเนี่ยรับลมเย็นๆตรงนี้ได้เลยนะครับน้องแหม่มเนี่ยโห
นี่ ใช่แล้วอันนี้เราถ่ายแบบยามค่ำคืนแล้วนะคะเพราะว่า
ยามค่ำคืนนะครับ
เราอยากให้คุณผู้ชมนะคะได้ เห็นบรรยากาศยามค่ำคืนด้วย
ใช่ครับเราต้องเรียนท่านผู้ชมก่อนนะครับว่าเรามาถ่ายทำนะครับในยามกลางวันแล้วนะครับผมหนึ่งคลิปนะครับท่านผู้ชมนะครับสามารถรับชมได้ที่ช่องทางหลักเรา
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอ็น ดับเบิลยู Real Estate เจ็ดแปด แต่ว่าช่องทางนี้เราอยากถ่ายในช่วงเวลานะครับกลางคืนบ้างเผื่อว่าท่านผู้ชมสอบถามว่าเอ๊ะกลางคืนเป็นยังไงคะ
ใช่แล้ว ค่ะเพราะว่าคุณผู้ชมจะได้รู้ว่าเอ้ยแบบไม่เปลี่ยวนะคะน่าอยู่มากๆไม่น่ากลัวด้วยนะคะตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะคะสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่มาเจอคลิปนี้จะเป็นคลิปแบบเร่งด่วนที่แบบนำเสนอนะคะแต่จริงๆเราทำคลิปเต็มเอาไว้แล้วด้วยนะคะคลิปเต็มจะมีการเดินทางนะคะแล้วก็จะมีคลิปบ้านตั้งแต่ช่วงกลางวันเลยนะคะหากคุณผู้ชมนะคะสนใจเข้าไปชมคลิปเต็มได้ที่ช่อง
ใช่ค่ะ
เอ็น ดับเบิลยู Real Estate เจ็ดแปด นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะให้คุณผู้ชมชมแบบเป็นน้ำจิ้มไปก่อนถ้าสนใจบ้านพร้อมที่ดิน ห้าสิบเก้าจุดหนึ่งศูนย์ ตารางวาบ้านชะอมตำบลหนองระเวียงอำเภอเมืองโคราชนะคะสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวสองห้องโถงห้องโถงมีชั้นล่างชั้นบนมีสวนนะคะเรียบร้อยแล้วด้านหน้าบ้านทำธุรกิจค้าขายได้ที่จอดรถสะดวกสบาย สองถึงสาม คันได้เลยนะคะสนใจเป็นเจ้าของโทรหาแหม่มนะคะที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด แอดไลน์ ไอ ดี ค่ะ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด ติดตามเพจ Facebook ของเราชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดช่อง YouTube นะคะชื่อช่องว่า เอ็น ดับเบิลยู Real Estate เจ็ดแปด นะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณครับน้องแหม่มครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมเรามาถึงณช่วงเวลานี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนด้วยนะครับหากสนใจนะครับบ้านหลังนี้นะครับทำเลแบบนี้ราคาแบบนี้นะครับก็โทรหาน้องแหม่มได้ตลอดเวลานะครับสำหรับคลิปนี้ผมและน้องแหม่มต้องขอตัวไปก่อนนะครับแล้วเจอกันต่อไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ